วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อช่องกันนะครับ อ่ะ ก็ชื่อช่องผมก็จะเปลี่ยนเป็น อีโวคิงกันนะครับ เออ ช่างแม่งไม่ต้องร้องหรอก เออ ก็วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อช่อง เป็นช่อง อีโวคิงนะครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมเปลี่ยนชื่อช่องก็เพราะว่า ไม่มีอะไรทำ เออ กูจะเปลี่ยนชื่อช่องทำไม นี่ครับ นะครับ ดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ช่องกู มึงกลายเป็นช่องกูแล้ว เวร ไอ้พุดาฟูบอม กูโดนยึดช่องเว้ย ช่วยด้วย